เสียงจะดังในช่วงเวลาที่เราวิ่งบนถนนที่ขรุขระ เวลาเลี้ยวสุดๆช่วงล่างจะเกิดการเสียดสีกัน หลักๆแล้วลักษณะปัญหาแบบนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องของระบบช่วงล่าง ลูกหมากคือชิ้นส่วนสำคัญในระบบของช่วงล่างที่เป็นจุดหมุนที่ต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา พูดง่ายๆ ลูกหมากก็คือทำหน้าที่ในการรับแรงกระแทก ลักษณะของลูกหมากนั้นประกอบไปด้วยท่อนเหล็กที่ออกแบบตามลักษณะการใช้งาน และบูชยางที่เป็นตัวยึดติดกับจุดเคลื่อนที่ต่างๆของระบบช่วงล่างรถยนต์ อาการลูกหมากชำรุดส่วนใหญ่อาการจะเริ่มด้วยเสียงดังเตือนนะครับ เสียงจะดังกึกกึกเวลาที่เราขับรถผ่านถนนที่ขรุขระ เช่นกรณีที่ถนนที่มีลูกระนาดหรือตกหลุม เมื่อมีแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนจะส่งผลให้เกิดการควบคุมรถได้ไม่ค่อยดี ไม่กระชับมือ มีอาการร่อน หรือขยับพวงมาลัยแล้วมีเสียง และมีระยะฟรีมากกว่าปกติ ด้วยเหตุผลในหน้าที่ของลูกหมากที่ทำหน้าที่ในการรับแรงกระแทก สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการกระแทกบ่อยๆ อย่างกรณีของลูกหมากปีกนก ถ้าหลวมมากๆ เวลาที่เราขับในความเร็วต่ำๆบนถนนที่ขรุขระก็จะรับรู้ได้นะครับถึงเสียงที่ดังกึกกึกกักกักตอนรถที่ตกหลุม หรืออาจจะมีเสียงตอนหมุนพวงมาลัยขณะที่รถเรายังจอดอยู่กับที่ ลูกหมากแร็คที่อยู่ในระบบพวงมาลัยแบบ Racks and Pinion ลูกหมากชนิดนี้จะอยู่ติดกับแร็คพวงมาลัยนะครับ มีส่วนสำคัญในการถ่ายทอดแรงจากการหมุนเลี้ยวมาเป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรง ที่จะทำหน้าที่ในการดึงบังคับล้อให้หมุนเลี้ยว เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดการชำรุดและหลุดออกมา นั่นหมายความว่าอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นหัวใจของช่วงล่างนะครับ เรื่องของลูกหมากที่ทำหน้าที่ในการรับแรงกระแทก นอกจากสร้างความรำคาญแล้ว ความไม่ปลอดภัยในการขับขี่ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผู้ใช้รถควรจะต้องคำนึงถึง หวังว่าเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ในทุกๆสัปดาห์ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตาม เรื่องรถ เรื่องเล็ก และทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ